สบายดีพี่น้องสบายดีถุงหม่องถุงบอลมาผบมาผบก็ส่องชนะอีกแล้วพี่น้องไม่ทำน้าเด้อนี้สนางสิพาไปใส่เนาะกระติดตามกันเบิ่งพี่น้องอย่าคู่วะพี่น้องว่าสนางไปใส่เท่านางสิไปดำหน้าหลับจ่างพี่น้องเลยกระติดตามกันไปเบิ่งพี่น้องไปกันเลยนี่เนาะเราจะไปกับเหรอสาวพี่น้องเลยไปหลายคนอยู่ดอกแต่ว่าหาสิ่งอย่างไปก่อนเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเอาผมจำกัดนะ ย่านบ่ทันพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวเพิ่นสิพอคนก่อนบ้านก็บ่ได้ใกล้เนาะก็เลยพากันย่างพี่น้องย่างอันนี้เฮาก็สิได้ลทงพี่น้องเอ้ยมันจังสิใกล้เนาะเฮาบ่ย่างตามทางเลยเด้อพี่น้อง มาเพิ่มไีกผู้หนึ่งพี um> ่น้องปลาเบะพากันไปดำนาพี่น้องเยเตรียมพ่อเลยพี่น้อง้าจะมาหนังจุ่มใกล้ขาดแทนเนี่ยมาดำหน้าได้คนเนะมาดำนาลนดำนา หนังล้อก่อนวะซาลาหน่อยผิวน้องเลยหมวกเรืองผัวเมื่อวานเพิ่นมาลูกกาพี่น้องเมื่อนี้เพิ่นมาดำเลยพี่น้องเลยซาลาหน่อยซาจ่อย จะมาได้ไซนเนี่ยจะมาทั้งว่านี่มาลูกกอาวันว่านี่มาบดีมาลูกกะนะก็เลยมได้ฮะยืน ก็ลายเลยนะวันนี้มามาลูกกาได้ได้เทไร้วันลายป่ะชาจ่อยพี่น้องเลยเอาคุณเดียวอ้าวคนนู้นหายแล้วหน้ากับมาว่ะเนี่ยฮะเหไปไปอ่ม มาเองเายามาก่ไปหามพี่น้มาเกอเริ่มลงแล้วพี่น้องยถายอยลงหนเอาเริ่มลง่ยอยลงไพี่น้องไหม

กาพี่น้องเลยนี่เนาะกาที่ตัดใ้เลี้มงว้หายเลยพีน่น้องบนลายเหน้องเลย นาหับจางน้องมาพี่น้องมาดำนาหลับจังกันเด้อพี่นอ้องทุกงวดทุกวันน้องเอ้่ยไลค์อ่ะเลิกบนเป็นอาบุอันเนาะเลยคนก็เลยมาไลย ลงล่จ hey, ีก <complexity> ็เลามาพี่น้องสดีพี่น้องมาดํหน้าปนี่แม่บดีพี่น้องเม่น้องเทนมาดํหน้าว่าจ้าน้องน้องกิ้งดอค่ะเป็ลูกหน้าบเจ์กก้า เก้าวลาวกับลูกสาวผืนผนกะพี่น้องสาวจอยเอาลงน้ำหน้าจะไปเอากะปหรอจงกะไอกันพี่น้องเลยวันมาลูกกะว่าวันแม่วันมาลูกกะวันนี้มาดำวันนี้มาดำ ะมวนขนาดเลยพี่น้องเอ้าเป็นคนคนกาดเที่ยวาได้จ้ะนะเอ้ยได้จอยเมื่อยหร่บ่เมื่อยอากาศดีเยี่ยวมันอี

มากันดันลาเต๋อด้วยพี่น้องยมวนขนาดด้วยแลมนาก้บพี่น้องคนลนยเนาะมาพจ่มาดํากันกระไดาพีน้อมากระต่กันเนาะชายคันตั้งก็หนึ่งคายันหคาพี่น้องง ส่งลายขู่แต่ว่าเนี่ยส่งลายขู่ต่างติดสีพี่น้องรวมตัวกันเลยพี่น้องเลยเหมือนไงง่องพี่น้อง อยานประธานคนพี่น้องเลยรถจ้ะเร่งใส่สันมันก็จะบุรีคอยได้ทางนะพี a ่น้องมาดับยางเผื a ่อเนาะสิบหายได้ก well, ินน้อยพี่น้องเอง คนร้ายนาดพี่น้องมันถึกหน้าฟงก็มีพี่น้องเลย ກໍນາມມັນມ່ວນງ່າຍງ່ອງຂະຫນາດພີ່ນ້ມນກນາຄົນນ້ອກຂໍພາຍ เล่งเมื่อกันขนาดพี่น้องเอ้ยแล้วเราคลิปนี้ส้านังกันสิขอจบคลิปลงเพียงที่อิด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ส้นานังเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุข,ขสุขคนสวัสดี